สวัสดีครับชาว biker ทุกคนฮะสวัสดีไปยัง เอฟ ซี MotoGP ด้วยเช่นกันครับกลับมาพบเจอกันกับผมแล้วเช่นเคยนะครับทุกคนครับวันนี้เราจะมาคุยถึงเรื่องราวของค่ายแดงจากอิตาลีนั่นก็คือ Ducati นั่นเองนะครับ Ducati ในตำแหน่งรองแชมป์โลกในปีนี้ของประเภทนักขับโดยฝีมือของเป๊คโก้นะครับฟรานเชสโกบัญญายานักแข่งหมายเลขหกสิบสามแล้วก็ Ducati เป็นทีมที่คว้าแชมป์ประเภทผู้ผลิตนะนะฮะแล้วก็เป็นประเภททีมด้วยนะครับก็ถือว่ายังคงสมศักดิ์ศรีนะฮะแล้วก็ปีหน้าพวกเขานั้นก็ถูกวางให้เป็นทีมเต็งนะครับกับผลงานอันยอดเยี่ยมโดยรวมของทีมนะครับไม่ว่าจะเป็นทั้งทีมหลักแล้วก็ทีมรอง ไม่ว่าจะเป็นทั้งผลการทดสอบการ test รถล่าสุดที่ผ่านมาทำให้เรียกว่า เอฟ ซี ค่ายแดงเนี่ยเหมือนจะยิ้ม กรุ้มกลิ่มในใจนะว่าเฮ้ย แบบนี้ปีหน้าเนี่ยโอกาสมาถึงแล้วหรือเปล่านะครับอาจจะมาถึงหรือจะเป็นไปได้มากน้อยเพียงใดนั่นเป็นเรื่องของอนาคตในอีกสามเดือนข้างหน้าเดี๋ยวเราค่อยมาลุ้นมารอเชียร์กันต่อไปนะครับสำหรับ เอฟ ซี ค่ายแดงจากอิตาลี Ducati เนาะแต่สิ่งที่จะนำมาเล่าคือ จีจี้ ดัลลินญ่าครับกุนซือหนวดงามนะครับอ่านะฮะกุนซือคนเก่งของทีม Ducati เขาเนี่ยออกมาเปิดใจนะครับออกมาพูดถึงผลงานโดยรวมของทีมในปีนี้ว่าเป็นอย่างไรกันบ้างเชื่อไหมฮะว่าจีจี้นั้นอยู่กับ Ducati มาอย่างยาวนานนะครับตั้งแต่ปี สองพันสิบสาม นั่นแหละ ก็นักแข่งที่มีโอกาสที่จะใกล้เคียงความสำเร็จในการเป็นแชมป์โลกเนี่ยแน่นอนเราจึงโฟกัสไปที่อังเดรีย โดวิโซโซนักแข่งหมายเลขศูนย์สี่ซึ่งแต่ตอนนี้เขาอยู่กับทีมยามาฮ่า แล้วก็ การที่ได้ไปลุ้นแชมป์โลกไปชิงดำกับมาร์ค มาร์เกซถึง สนามสุดท้ายนะครับในปี สองพันสิบเจ็ด เนี่ยนั่นไม่ใช่สิ่งที่ทำให้จีจี้มองว่าเขามีความสุขที่สุด กลับกลายเป็นว่าปีนี้ต่างหากครับที่จีจี้ ดาลินญ่านั้น รู้สึกว่าไม่เสียใจเลยนะฮะแม้ว่าจะพลาดแชมป์จากประเภทนักแข่งของเป๊คโก้ไปเนี่ยเจ้าตัวนั้น เรียกว่าอ้าแขนรับความสำเร็จอย่างเต็มที่แล้วก็กล่าวอย่างภาคภูมิใจว่า ตั้งแต่ผมอยู่กับ Ducati มานี่คือปีที่ผมพอใจในผลงานของตัวเองมากที่สุด อืมมันขนาดนั้นเลยเหรอฮะมันก็อาจจะเป็นประมาณนั้นจริงๆฮะก็คือ นอกจากจะเป็นแชมป์ประเภททีมประเภทผู้ผลิตเนี่ย เป๊คโก้เองก็โชว์ผลงานให้เห็นนะครับให้เห็นได้ชัดเจนว่ามันมีโอกาสที่จะคิดต่อมันมีโอกาสที่จะแอบหวังไปถึงปีหน้าได้ไงอ่านะฮะว่าสามารถที่จะหวังอะไรยังไงกันได้บ้างใช่ไหมครับในในตรงนั้นผมรวบรวมทุกสิ่งอย่างที่จีจี้นะครับไปพูดนะฮะในสื่อของอิตาลีมาเนี่ยเอามาเป็นใน ภาษาของผมนะครับเพื่อจะสื่อสารให้ทุกคนได้ฟังแน่นอนนะฮะว่าทุกคนสามารถจะร่วมพูดคุยแล้วก็จะเห็นด้วยไม่เห็นด้วยอย่างไรก็สามารถที่จะเอาเหตุและผลของแต่ท่านเนี่ยเข้ามาได้นะฮะ ในส่วนของเรื่องการพัฒนารถแข่งเนี่ย นะครับว่าในปีหน้าเนี่ย คือแน่นอนนะครับว่าจีจี้เป็นคนที่นำนวัตกรรมใหม่ๆเทคโนโลยีต่างๆนะครับที่ MotoGP อาจจะยังไม่เคยมีมาเสียด้วยซ้ำเนี่ยเข้ามาสู่วงการ อันนี้ก็ถูกถามว่าเอาแล้วปีหน้าเนี่ยจะมีอะไรที่แบบว่า จะต้องพัฒนาอีกไหม เออนะครับคุณมีอะไรใหม่ๆมาอีกไหม จีจี้ก็กล่าวติดตลกนะครับแต่มันก็เป็นอะไรที่คมคายแยบยลมากๆนะครับเขาบอกว่าถ้าเขามาอยู่ที่นี่หมายถึงว่าอยู่ Ducati เนี่ย นะฮะแล้วเขาคิดอะไรไม่ออกแล้วเนี่ย เขาไม่แบบว่าไม่รู้ว่าจะทำอะไรต่อไปแล้วเนี่ย เขาบอกว่าเขาก็ไม่สมควรที่จะมาอยู่ที่นี่ เขาน่าจะไปแบบว่าหางานใหม่ได้แล้ว อ่าก็ขยายความว่าแน่นอนนะครับว่าปีหน้ามันยังคงต้องมีสิ่งใหม่ๆที่จะต้องแบบว่าพัฒนากันอยู่แล้ว อ่านะครับมันไม่มีอะไรที่สมบูรณ์แบบที่สุดอ่าตรงนี้ผมค่อนข้างชื่นชมนะครับ ทุกคนไม่มีอะไรที่น้ำเต็มแก้วนะฮะ เราไม่พัฒนาทีมอื่นคนอื่นเขาก็พัฒนา ดังนั้นตราบใดที่ความสำเร็จยังมาไม่ถึงนั่นแสดงว่ามันก็ต้องมีอะไรที่ขาดอยู่ถูกไหมฮะ มันจะขาดเพราะว่าตัวแข่งรถแข่งตัว จี พี ในเวอร์ชั่นต่างๆนะครับปีหน้าก็จะเป็น จี พี ยี่สิบสอง เนี่ย คือแน่นอนนะว่า ถ้าเกิดว่าถึงแชมป์นั่นเนี่ยโอเคเราอาจจะมองว่า ขนาดว่าถึงแชมป์นี่ต้องยังต้องอยู่เฉยๆไม่ได้นะเพราะว่าปีต่อไปรถมันพัฒนาปีต่อปีไงนี่ยังไม่ถึงแชมป์น่าจะบอกว่าไม่มีอะไรเนี่ยมันก็ถูกต้องแล้วใช่ไหมฮะมันมันก็ต้องเรียกว่าต้องมีอะไรมาอยู่แล้วอ่านะครับในตรงนั้น ทีนี้เมื่อพูดถึงว่า ในนักแข่งที่ประสบความสำเร็จสามารถชนะได้เนี่ยมันก็เป็นหนึ่งสิ่งที่จีจี้เขาค่อนข้างภูมิใจว่า ไม่ใช่มีแต่เพียงคนเดียว ไม่ใช่มีแต่เพียงเพียงทีมโรงงานนะฮะถ้าเรามองดูความสำเร็จในปีนี้เนี่ย เรียกว่าสามารถชนะได้ทั้งทีมหลักทีมรองมันมันก็เป็นอะไรที่ยิ่งใหญ่นะฮะเป๊คโก้ก็ชนะได้ถึงสี่ครั้งแจ็ค มิลเลอร์ได้สองครั้งฮอเฮมาตินได้หนึ่งครั้งรวมกันเป็นเจ็ดครั้ง แล้วก็ความสำเร็จที่มาจาก เรียกว่าคนอื่นอย่าง นักแข่งอนาคตไกลอีกคนหนึ่งนะครับของ Ducati ซึ่งเขาก็ไม่ได้ว่าอยู่ใน Ducati นะครับแต่ไปอยู่ใน Gresini Racing Team แต่ใช้เครื่องยนต์ของ Ducati นั่นก็คืออิเนียบาสตินินีนะฮะ อันนี้เขาสามารถที่จะมีโพเดียมได้แม้จะยังไม่ชนะครับ นี่ก็คือเป็นหนึ่งในความสำเร็จนะฮะที่ Ducati มอง แล้วก็พูดถึงเรื่องของในปีหน้านะฮะว่าจะมีรถแข่งทั้งหมดทั้งแปดคันเนี่ยแล้วแปดคนเนี่ย เดี๋ยวนี้จะยกให้เป๊คโก้เนี่ยเป็นพระเอกเลยไหมฮะเป็นหัวหอกของทีมเลยหรือเปล่าอันนี้จีจี้ก็กล่าวไว้อย่างน่าสนใจนะครับว่าจริงอยู่นะว่าฟรานเชสโกบัญญายานักแข่งหมายเลขหกสิบสามนั่นคือคนที่โชว์ผลงานได้ดีที่สุดในทีม Ducati แต่แน่นอนครับว่าคนอื่นๆเนี่ยเขาก็จะไม่มองข้าม แล้วเขาก็จะต้องมอบรถแข่งที่ดีที่สุดให้กับแต่ละคนอยู่แล้ว ไม่ได้แบบว่า มีแบบว่าเฮ้ยแบบว่าจะต้องไปสนับสนุนคนนี้คนเดียวเพราะคนนี้มีโอกาสได้ ลุ้นแชมป์โลกมากกว่าทุกคนจะไปดันแต่เปโก้คนเดียว ไม่ใช่แน่นอน อ่านะครับแต่สิ่งที่เขาต้องการอยากจะทำมากที่สุดก็คือการที่อยากจะดึงอยากจะรั้งเป๊คโก้ไว้ในทีมให้ได้อย่างยาวนานที่สุด อ่านะครับเขาสารภาพออกมาประมาณนี้ ก็แน่นอนนะครับว่ามันเป็นความภูมิใจของเจ้าตัวล่ะกับการที่ถ้าจะเป็นแชมป์โลกด้วยรถแข่ง Ducati ซึ่งเป็นรถแข่งจากอิตาลี ให้สมบูรณ์ perfect ร้อยเปอร์เซ็นต์จริงมันต้องเป็นแชมป์โลกที่มาจากคนอิตาลีซึ่งแน่นอนเป๊คโก้ก็คือความหวังอันนั้นฮะ เขาพยายามดันโดวิโซโซมาตั้งหลายปีนะจริงอยู่ครับว่าโดวิโซโซนั้นอาจจะเป็นรองแชมป์โลกในสามปีติดห้า สิบเจ็ด สิบแปด สิบเก้าแต่จะบอกว่าได้ลุ้นแค่ปีเดียวครับ ได้ลุ้นแค่ในปีสองพันสิบเจ็ดนอกนั้นสิบแปด สิบเก้าเนี่ยแบบว่า ก็แทบจะต่อสู้กับมาร์ค มาร์เกซเพียงคนเดียวนะครับหลักๆแต่ก็อาจจะแบบว่าช่องว่างมันห่างกันเกินไปฮะ ดังนั้นในปีหน้านะครับกับทุกสิ่งอย่างที่จีจี้เขาได้เรียกว่า ทุ่มเทนะฮะนี่คือเป็นผู้จัดการทีมสายวิศวกรนะฮะอาจจะไม่เหมือนสายบริหารเหมือนกับบางคนครับ บางคนเขาอาจจะมาในสายบริหารจัดการอะไรก็ว่ากันไปติดต่อติดต่อประสานงาน แต่นี่ก็คือกุนซือที่เรียกว่า สามารถที่จะแบบว่าก้าวขึ้นมาพัฒนาตัวเองขึ้นมานะครับก็จากวิศวกรมือทองนะฮะแล้วก็ Ducati ก็ไปดึงตัวมาจากอาพิเรียในตอนนั้นใช่ไหมฮะเราดึงตัวมาแล้วก็อยู่กันยาวเลยเนี่ย อ่าจริงๆก็อยู่พร้อมๆกันกับอ่าเปาโลเซียเบตตินั่นแหละนะฮะอ่าเป็นทีมบอสที่อยู่ระดับสูงกว่าจีจี้ขึ้นไปอีกนะครับผมขาวๆหน่อยนะคนมาดขรึมๆนิ่งๆหน่อย อ่าจริงๆก็ผมขาวทุกคนละมั้ง <laughs> กุนซือของ Ducati ใช่ไหมฮะ <laughs> เดวิดเดทาโตซี่อีกคนหนึ่งใช่ไหมคนที่แบบว่า action action หน่อยอ่าแต่คนนั้นก็คือ อันนั้นก็คือเป็นวิทยาการทีมเหมือนกันนะครับอ่ะทีนี้ เมื่อพูดถึงสิ่งที่อาจจะไม่ได้ว่าเกี่ยวกับรถแข่ง โดยตรงอาเกี่ยวกับการแข่งขันในสนามโดยตรง ก็ถูกถามว่าถูกถามเล่นปนฮานะ ว่าเนี่ย คุณเคยขับรถแข่งไหม นะเดสโมเซดิชีของของทีมเนี่ยเจ้าตัวก็กล่าวติดตลกนะฮะว่าแน่นอนล่ะผมก็อยู่กับการทดลองของมันผมก็อยู่กับการคิดค้นพัฒนามันผมต้องเคยขับแน่ๆแต่คุณไม่ต้องถามผมนะเรื่องของเวลาหมายถึงว่าตัวเลขตัวตัวเลขเวลาเนี่ย <laughs> ไม่งั้นนะผมจะรู้สึกว่าแบบว่าอับอายอะไรอย่างนี้เออ <laughs> แน่นอนนะมันก็ต้องอยู่แล้วล่ะแหมเป็นระดับของผู้ที่คิดค้นนวัตกรรมต่างๆผู้ที่อะไรเนี่ยแล้วจะขับรถไม่เป็นเหรออะไรยังไงเลยเหรอนะฮะแต่มันไม่ใช่หน้าที่ของ เขาหรือว่าของเจ้าตัวหรือว่าของคนซื้อคนไหนนะครับที่จะมาถ่ายรูปลงโซเชียลที่จะมาแบบว่าเออผมไปขับรถมามันดีไม่ดีอย่างนั้นอย่างนี้นั่นมันเป็นหน้าที่ของนักแข่งของ test rider ของอะไรเข้าไปนะ คือลินจาวิทเนี่ยก็เป็นคนที่ลงขับรถเหมือนกันนะฮะยิ่งเป็นรถมอเตอร์ครอสเนี่ยเขาเจ้าตัวก็ยังขับได้สบายนะครับใน อายุขนาดนี้แล้วเนี่ยอันนี้ผมพูดถึงผู้จัดการของยามาฮ่ากล่าวมาดังนั้นจีจี้ก็เป็นเรื่องสิวๆฮะเขาทำอยู่แล้วยิ่งเป็นคนที่พัฒนาวันที่อะไรอยู่แล้วมันมันก็ต้องแหมต้องจับบ้างละจะมาให้มานั่งวิเคราะห์นั่งฟังเสียงนั่งอะไรอย่างเดียวไม่ได้ฮะ <laughs> แต่แค่เจ้าตัวไม่ได้ขอร้องว่าอย่าไปมาถามผมว่าตัวเลขเวลามันออกมาประมาณไหนอย่างไรกันบ้างใช่ไหม นี่ก็คือเป็นเป็นเรื่องราวนะครับเป็นมุมมองของทางจีจี้ที่เขาสื่อสารออกมานะครับว่าเขาเนี่ยรู้สึกภูมิใจในผลงานของ Ducati นะในปีนี้แล้วก็ที่สำคัญช้อยเด็ดก็คือตั้งแต่อยู่ Ducati มานี่คือปีแรกที่เขาคิดว่าผลงานของเขาเนี่ยสุดๆจริงๆนะนะครับดังนั้นก็กุนซือออกมาพูดถึงแบบนี้มันก็น่าจะแบบว่ามีอะไรที่ให้ได้ตามต่อในปีหน้าแน่นอนนะครับหลายๆคนอาจจะยกย่องว่านี่คือทีมเต็งทีมอะไรซึ่งผมเองก็ไม่ได้คัดค้านในตรงนั้นนะครับด้วยความที่เราได้เห็นศักยภาพของรถแข่ง อันนี้เราพูดถึงรถแข่งกันก่อนเนี่ย ถือว่ามันลงตัวปกตินั้น Ducati มีจุดอ่อนในทางโค้งใช่ไหมฮะในการเบรกในอะไรก็อาจจะแบบว่าทำได้เสียเปรียบสู่เรียงอย่างซูซูกิอย่าง ยามาฮ่า แต่ในปีนี้เราได้เห็นนะครับว่า จุดด้อยจุดอ่อนเหล่านั้นสามารถที่จะ ถูกแก้ไขนะฮะบางทียังนึกไม่ออกเลยด้วยซ้ำในบางสนามว่าเอ๊ะตกลง Ducati เนี่ยไปได้เร็วในโค้งเนี่ยเทียบเท่ายามาฮ่าหรือดีกว่าซูซูกิหรือเปล่ามันเป็นแบบนั้นจริงๆครับดังนั้นที่เหลือนะครับในตอนนี้ก็คงจะเหลือแต่เพียงนักแข่งที่ฟอร์มเนี่ยจะต้องนิ่งที่สุด จะต้องสม่ำเสมอที่สุดในทั้งฤดูกาลนั่นน่าจะเป็นสิ่งเดียวนะครับที่ Ducati ยังขาดอยู่ถ้าพูดถึงศักยภาพของตัว จี พี ในเวอร์ชันแต่ละเวอร์ชันรวมทั้งใน จี พี สองสิบสอง ในปีหน้าเนี่ย ผมว่ายังไงเสียมันก็เหนือกว่าทีมอื่นๆอย่างเห็นได้ชัดนะฮะนักแข่งเจ้ามันอยู่ไหมนักแข่งจะแบบว่ารักษาฟอร์มการขับที่นิ่งที่สุดได้ครบถ้วนทุกสนามหรือเปล่าในปีหน้า ถ้าทำได้ก็แชมป์โลกที่จีจี้เฝ้ารอมานานแล้วไม่เคยสมหวังสักทีเนี่ยบางทีปีหน้าอาจจะเป็นปีทองของค่ายแดงจากอิตาลีก็ได้นะครับทุกคนลากันไปก่อนนะครับ เอฟ ซี ค่ายแดงอยากพูดอยากสอบถามอยากแชร์เรื่องไหนก็เต็มที่ในคอมเมนต์ได้เช่นเคยหรือแม้กระทั่ง เอฟ ซี ทีมอื่นด้วยเนาะรักษาสุขภาพกันด้วยเจอกันใหม่โอกาสหน้าสวัสดีทุกคนครับ